นี่มอไหนครับ
มหนึ่งครับ
มหนึ่งทับ
มหนึ่งทับสี่ครับ
หนึ่งทับสี่ป้าดย่างคอหมูย่างพ่อแม่เอ้ยเด็กน้อยมหนึ่งย่างคอหมูย่าง นี่นะครับ หน้าตาคนย่าง โอ้ดูพิซซ่าเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้มอ ทับ ทับสี่ หกทับสี่ แกอย่าไปเอาหกทับเก้านะหกทับเก้ามันไปซื้อเครื่องครัว แล้วก็มีขวดนมด้วย มีครกมีสากมีหวด มีทุกอย่างมีมีดสองคมด้วย อันนี้ของมหกทับสี่เนาะ เอาแล้วอันนี้ทำไมได้มาอยู่ด้วยกันกับอันนี้ อันเดียวกันเหรอ แล้วใครโกหกว่ามหนึ่งวะตะกี้นี้ เออโอ้โหหน้าตาไม่น่ามหนึ่งเลยเนาะ เหมือนปวสเลย อันนี้หกหกทับสี่ อ่าอันนี้ดูดูมีพิซซ่า พิซซ่าโอ้น่าอร่อยทั้งนั้นนะครับ ดู มียำด้วย โอ้เบียร์โอ้บางด้วยล่ะ มีแจวอีกแต่แซ่บขนาดเลย นะครับ ของอันนี้ลูกๆหกทับสี่นะครับ คนรอกินครับนี่ อันนี้ถ่ายรูปนะครับเก๊กรอนะครับ อ้าวรอกินนะครับ นี่อันนี้มีดนตรีนะครับ ภูเขียว Music Festival นะครับ นี่ อ่า นี่ของกินนะครับหกทับสี่นะครับ